สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ สิบสาม สิบสี่ นะคะ ทุกคนใจพูดผิดนะคะ ทุกคนใจคำนวณไว้นะคะ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ทุกท่านค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้ก็คือการเจาะเด่น แต่ละรอบพี่น้องก็คือสูตรวิ่งรูดเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบนะคะ ใจก็อยากให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ ทุกท่านคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ใจจะพาไปดูวันที่ สิบสอง ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ สิบสอง นะคะ ใจให้เด่น สี่ และ หก นะคะ ทุกท่านมา อ่า แปด แปด สาม สี่ แปด เด่นมาสี่นะคะ ทุกคนเข้าคู่ สี่ แปด จากพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมนะคะ ทุกคนมาสี่นะคะ วันนี้เก้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อเอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง วันที่ สิบสี่ นะคะ วันศุกร์นะคะ มักก็ตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้องบ่เป็นหยังนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้ทุกกำลังใจนะคะ ทุกคนมีความหมายกับแอดมินนะคะ ทุกคนทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันคือกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ทุกคนแต่อย่าด่าแรงนะคะ เดี๋ยวแอดมินด่ากลับ <laughs> พอดีว่าแอดมินก็ไม่ใช่นางเอกนะคะ ทุกคนก็เป็นตัวโกตัวโกงนิดหน่อย <laughs> พี่น้องเจเบาเลนนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ วันที่ สิบสี่ นะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้นะคะ ใจได้อยู่ที่หนึ่งและเจ็ดนะคะ ทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด นะคะ เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ดสอง เจ็ดหก ใจก็มักเจ็ดศูนย์อยู่เด้อพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะเจ็ดศูนย์ที่ท้ายคลิปเดี๋ยวใจจะไม่ได้เขียนเนาะพี่น้องถ้าชอบก็ตามได้นะคะเผื่อชอบนะคะที่ใจพูดให้ฟังเนาะพี่น้อง อ่ามันหลายตัวเกินไปพี่น้องคะเลขจับยากนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะทุกท่านค่ะ คู่ที่ใจชอบนะคะทุกคนใจจะเรียกมาอีกหนึ่งคู่ก็คือ เจ็ดหกหกเจ็ดพี่น้องที่น้องมักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะทุกท่านทีนี้นะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านคะเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะอยู่ที่เลข หกและเลขหนึ่งนะคะเลขเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะทุกท่าน สำหรับหกกับหนึ่งนี้ เอฟ ซี จะสามารถใช้ได้ทั้งวัน นะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเอาไปใช้ได้เลยนะคะทุกคน เป็นจังใดเนาะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมันสุขหูสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ